ตรงนี้ที่ทำงานของเรา โอ้ไม่มีลูกค้าเลยพี่ฮิต เอาอย่างงี้ดีกว่า เดี๋ยว Kaibaek ไปหาลูกค้าให้ อุ้ย เกือบ มันผ่านไม่ได้ทุกคน เก้าอี้ทำอะไรไม่ได้ สวัสดีนะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kaibaek Sakura School พบกับ Kaibaek อีกแล้วนะ ดูสิ ทุกคนสงสัยกันไหมทำไมเราต้อง เปิดคลิปมุมนี้ ดูสิ Kaibaek ก็สงสัยเหมือนกัน <coughs> นี่เราต้องการความแปลกใหม่เวียนหัวไหมทุกคน คลิปนี้จะทำให้ทุกคนเวียนหัว เวียนหัวไหม Kaibaek ก็เวียนหัว เปิดแบบดีๆได้ไหม นั่นแหละทุกคน เปิดแบบดีๆ วันนี้ เราจะ มาเป็นเด็กในอู่ซ่อมรถกัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> เด็กรับจ้างปะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งตกใจกับเสียง Kaibaek นะ เสียง Kaibaek แคบมาก <coughs> นั่นแหละ เราจะบอกว่าเป็นอาชีพที่ Kaibaek มองว่าหาเงินได้ดีที่สุดในเกมนี้ด้วยนะ เพราะว่าเราสามารถ ทำไม่ทำเราก็สามารถขอเงินจากเจ้าของร้านได้เลย เจ้าของร้านใจดีมาก นี่ เดี๋ยว ตามสไตล์ <coughs> อยากได้ภาพมุมนี้ เดี๋ยว เราก็ต้องขี่ตามสไตล์เด็กแว้นนะ <coughs> แล้วก็ต้องขี่รถ มอเตอร์ไซค์ไป นี่อู่อยู่ตรงนี้เอง ตรงนี้พูดผิด ตรงนี้ที่ทำงานของเรา ที่ทำงานไม่ อุ๊ย จะชน <laughs> จะชนเจ้าของร้านแล้วก็ทำงานวันแรกก็ อย่าเพิ่งถือสาอะไร Kaibaek เลยนะ คุณพี่ฮิต เรียกว่าพี่ฮิตละกัน มีอะไรให้ Kaibaek ทำบ้างไหมเนี่ยพี่ฮิต ไม่ค่อยได้มาสำรวจเลย อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ เปิดไม่ได้ ทะลุได้หมดเลยดูดิ มองนะมัน อุ้ย คลิปหน้าเล่นอันนี้ดีกว่า เล่นซ่อนแอบดีกว่า เล่นซ่อนแอบกับลิสในเมืองซากุระ อยากให้มันเล่นออนไลน์ได้ไหมทุกคน เราจะได้แบบ มาเล่นกันแบบออนไลน์ทุกที่ ทุกเที่ยวกัน เนาะ เดี๋ยวลอง ขอ เจ้าของเกมดู ให้แบบเล่นออนไลน์ด้วยเนาะ อยากให้แบ่งเป็นโหมดดีกว่าแบบ โหมด เดี๋ยวมาเรามาคุยเรื่องเกมซากุระก่อนที่เราจะไปทำงานนะขอเมาส์มอยก่อน อยากให้แบ่งเป็นโหมดแบบ เป็น3โหมดก็ได้ โหมดเล่น2โหมด โหมดเล่นคนเดียวและโหมดเล่นออนไลน์ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่น คนเดียว ไว้สำหรับทำหนังทำ YouTube อะไรอย่าง Kaibaek เนี่ย หรือว่าจะเล่นออนไลน์เล่นจอยกับเพื่อนก็ได้อย่างเงี้ย สนุกออก <coughs> ดูสิ โอ้ไม่มีลูกค้าเลยพี่ฮิต เอาอย่างงี้ดีกว่า เดี๋ยว Kaibaek ไปหาลูกค้าให้ <laughs> คนอย่าง Kaibaek อยู่แล้ว มันไม่มีใครรถเสีย Kaibaek ก็ทำให้รถเสียสิ ใครจะไปโง่ เราต้องหาของอะไร มาวางขวางทางรถ อันนี้ไม่น่าได้ yes เดี๋ยว yes เราวางไว้เยอะๆเลยทุกคน บอกได้เลยว่ารถมันต้องพัง แต่มันก็เสี่ยงตายเหมือนกันนะ ที่ Kaibaek มาทำอย่างเงี้ย อุ้ย เกือบ อุ๊ย ตกใจจริง มันผ่านไม่ได้ทุกคน เก้าอี้ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวคิดก่อนจะเอาอะไรมาแทน อะไรดีวะ อันนี้อาหารไม่ใช่ อันนี้หรอ เอาอะไรมาแทนดีอะ หรือเราจะสร้างกำแพง ให้มันต่ำหน่อย เออ รถพังแน่นอนทุกคน รอรถมาก่อน รถจะมาตอนไหนเนี่ย ระหว่างรอรถมานะทุกคน นี่มาแล้ว อ้าว พอดีเลยคุณพี่ รถคุณพี่ รถคุณพี่พังใช่ไหม อุ้ย คุณพี่ยังชนใครไปอีกนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องโทรเรียกประกัน ไม่ต้องโทรเรียกอะไร เชิญคุณพี่มานี่เลย อู่ซ่อมรถที่ดีที่สุดในโลก ไม่เป็นไร เดี๋ยวซ่อมแป๊บเดียว นี่ เสร็จแล้วแค่นี้คุณพี่เดี๋ยวคุณพี่มานี่ก่อน 3,000 เยน ค่าบริการ 3,000 เยน คุณพี่มานี่เดี๋ยว อย่าไปยืนอยู่กลางถนนเดี๋ยวรถก็มานี้หรอก โอเคไปเลยคุณพี่ รถคุณพี่ซ่อมเสร็จแล้ว อุ้ยลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่ทุกคน อุ้ย เดี๋ยวเถอะนี่มันมาทำงานหรือมาเจ็บตัวเนี่ย นี่คุณพี่มานี่ก่อน จับแนะนำร้าน ซ่อมรถที่ดีที่สุดในโลก <laughs> แต่เงินเราไม่ถึง <laughs> งั้นก็ลองสีไหม ลองสี นี่เราสามารถปรับสีให้คุณพี่ได้นิดแป๊บเดียวเลยทันใจ พี่อยากได้สีอะไร พี่ดูเป็นคนที่แบบ มีภาวะผู้นำอ่ะ ลองสีแดงไปเลยไหม ไม่สวยหรอ อ๋อ สีนี้ก็ฮิตนะ ฮิตอยู่นะ หรือสีเหลืองพี่ ความเงินเงินทองทอง อุ้ย สีเหลืองนี่แหละพี่สวยสุด ไปเลยพี่ลูกค้ามาเยอะแล้ว ไปเลย ไปไหนก็ไป ไปเลย ลูกค้า ลูกค้าเห็นไหม อ๋อ ลืมบอกว่า1,000 เยนนะพี่เมื่อกี้ เอา คุณลูกค้าไปไหน โอ้ย หนีอีก เปลี่ยนสีให้คุณลูกค้ากัน เพราะเงินเราไม่พอถูกไหมทุกคน เฮ้ย คุณอย่างเหมือนพี่ต้องสีหวานๆ สีชมพู โอ้ย ดีแล้วดีแล้ว สวยเนี่ย โอเคพี่ ทำงานได้แป๊บเดียว ขอเงินหน่อย นี่ก็กดตรง part job part time job นะ ก็ได้ครั้งละ 200 บาท แล้วนี้ได้ 3 คนก็ 600 เยน แถมติปเป็น 700-800 เยน ไปละ กลับบ้านแล้วทุกคน ใครลองมาทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่ดูนะ ดูสิ อ้าว ยังไม่ไปอีก สงสัยติดใจ ติดใจ ที่นี่ ดูสิ จะโชว์ skill การขับรถ ไปละทุกคน บ๊ายบาย ว้าว